โอ้เอาเอาหมองนี่เลยแม่นบ่ยั่งอยู่นี่เลยแม่นบ่โอ้ยให้ลูกไหวคู่จักข้าวสะก่อนนะแม่เด้อ อดสาเอาจังหน่อยสะก่อนเลยนะครับประสานเสียงแค้นโดยหมอแค้นสมหลักหน่อยแอลสวาดนะครับสวัสดีครับเนี่ย สวดสวดเนี่ยหมอแค้นจังหวัดนะครับผม หมอแค้นหนุ่มรูปหล่อจากอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นลูกเมียบ่มีเออเปลี่ยนโสดเดี๋ยวนี้อายุนี่จังสิถามถึงดอกเดี๋ยวจังคอยถามยกสองยกสามพูละเออห้าอยากได้เป็นลูกเขยแล้วแม่เด้อหมอลำคือกัน ประเภทงัวนี่หลายโพดงัวเพิ่นพอข้างงัว เออบ่ได้มีวาสนาเบิ้งของคนเด้อเบิ้งเจ้าของงัวละหมอแค้นกระได อ่ะก่อนอื่นเกินไก่มือสิบนิ้วของผมนะครับอภินันท์น้อยดาวเหนือขอกราบลงแถบตักเมียนหมอแค้นแฟนหมอลำที่เคารพที่รักเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผู้ที่เกียรติมานั่งฟังลองฟังลำมือดีบุญหลายสายเงาเนาะพี่น้องเนาะบุญใหญ่ของเฮาบุญประจำปีหรือว่าบุญบังไฟมาเมื่อนี้มาในรูปแบบหมอลำก่อนประโยคมีเสียงลำเสียงแค้นมาฝากตอนพี่น้องในโยกแรกแหกหมานะครับขออนุญาตนะครับไหวอ่อนย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาสะก่อนเหตุตามเหตุกีดตามข้องของหมอลองหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเรียนลำก็ต้องมีคู่เรียนหนังสือก็ต้องมีคู่ขี้กระปูก็ต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายยกแรกแหกหมาไหวอ่อนย่อคู่สะก่อน โอละนอ เอาละนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลวหานิวากุกุสันโทโกนาคามโนกัสสโปโหตมุเลววาสีอริยเมตโย ล้วนแต่นอบุโตจงมาปกมาบัง สาธุเรคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงกฎศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ให้ลืมแม่มาปกมาคุ้มให้มาคุมมาบัง ให้ มากัง มา เลื่อม ในวัน นี้ โอลาโน โน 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 คุณ เอ ขอบคุณเด้อแม่เด้อ เอาละนี่เจ้าสาธุเรือกาของน้อมน้อมนิ้วถวายบาทบังคุ้มคอยสมใจเนื้อผู้ที่มาลำลองคอยเสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วสาธุเรือขอพระอินทร์อยู่ฟ้าลิงเหลี่ยมพอลงสาธุเรือของให้คุณนูเจ้าคงว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเหลื่อมกังละโตขาบุญลำนำทางอภได้ทำยาพาสาธุเรือข้าก็นักปัจจบุเรียมพอละมองละสบงของข้าจะแววไว้ไรเลียนละเหมือนนั้นละเหมือนนาที่แม่นนะผู้ใดเร็วเรียนเร็วสาธุเรือลำอยู่วัดก็อย่าให้เป็นกรรมลำในทำก็อย่าให้เป็นบาปให้มาอมกับพญาไว้ใส่สองละสะเดคนเลยให้สมองผู้กับพญากาเสียมเหลี่ยมไปได้ยินแม่นลำกับมานั้นลำนักเอวสาธุดื้อขอเย็นนอบนอตาปองเท่าสุดเสียบังขอละความเย็นมันคุณพระธรรมกลางเหลี่ยมมาเทียมอยู่ไกลนี้เวลนานไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สะบองข้าและผู้เดินป่าบตุมจียได้มีข้าข้าผู้ใดใดจังอย่างเจียงเรื่องแม่จังใดกันผู้ใดเลี้ยวบอนต่อยทางหัวขินการยันนอปะต่อยต่ำขึ้นคนให้เดิมแม่มาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำลองละสมองของอากะไว้ปานมาเลียนละคนเดิมแม่คนในเรียนดงตาผู้คงกวงกะบอปานนับแต่นะผู้กะได้แข่งทางใดนับแต่ด้านผู้กันแข่งทางใดบ่นั้นเด้อมีเกินบ่นั้นเลี้ยงกันลำลองลำลองพระคุณโนเจ้าพระคุณโนเจ้าผู้เทียมกายาได้ห่างหอยมาเลี่ยมกังโตขาผู้ลำ ขอบคุณครับ เอาหันนี้ละกะจังสันลาเอาหันนี้กะจังสันลามือนี้เป็นวันตามาเอาบุญคุณพระคุณมาสว่างแน่นเต็มกวงกว่าสนามคนไหลมาจังน้ำจังน้ำห้องโหสมบุญได้ได้คุ้งของผมผู้ที่ลำวันนี้วันนี้หมอลำที่จะมาแล้วคนกระเซวแน่นอ่างรอคอยฟังเต่ามือคอยยองใส่บุญว่าจังผมแม่นได้แล้วเท่าแก่กะดีใจแม่นไผ่ไผ่ดีกะยินดีโยกโดดไปหาดึงเสียได้เห็นว่าคนโกผู้โกลำสำมวนสมควรเดือพี่น้องมาเร็วเจียวฟังคักคักเดือบวกเจ้ามืออื่นเสียนได้สีเดือพอเสียใจไปหลังผู้ที่ฟังลำหน่อยไปได้ฟังลำปล่อยสิบปีกับบ่เปิดบุญเดือแม่บุญเจอจังพอเห็นก่อยเทละยามผู้มาฟังอยู่นี่ใครแน่บุญหลายผมนั่นเดือละมาชินเสียนได้ผู้บ่เห็นแล้วว่าคนบ่ได้เอาคำเบาอีจากน้อยไก่ตัวหมูเจ้ากลับขึ้นมือเปียละผู้อยู่เฮียนก็ให้พอเห็นหน้าสู่คนไปเล่นนอได้มาพบป้าพ่อโหลดพ่อแม่บุญตาลาจะมาฟังสัพเพเดียวเป็นนี่เดียนลันที่ลาพวกปีลากทางฟังกันอย่าได้ปากคิดบึงเด้อบึงยากเก้าสันหันอาปาปนทนถูกสันแดดกันเผาหัวโอ้ตุนดือโอเสียวโตลาผู้เลี้ยสัมปานมาพากไปหาขาเยี่ยวคือหมื่นคำนี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพ่อดูมองมา จังพองขอจนตาสวัสดแม่นหมอรอออดออดจะเมิดดีละออกเดือลุงออดจะดีก็แห้งจะได้ลุงข้าว่าบาดนี้สมใจจะอ่อนอะไรข้างอย่างละขบักก้อนบ่ลำไม่บ่เจนถูกถูกสิ่งใดว่าไปเมิดให้คุณหิหรือแม่นทนทนแม่ละแม่นทนทนแม่ละแม่นทนทนว่าลำบันดีผู้ใดดีเราว่าเป็นลีถึงสาธายาพอเอาละนอนนี่สิดีไอ้สำไหนสิดีไอ้สำไหน เอาละธรรมดายกแรกแหกหมานขึ้นหานสูงลงหานต่ำไว้อ้อยอคู่เหตุตามเหตุกีดตามข้องคำโบราณเพิ่นว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนยาเฝ้าเบิ่นโตเป็นคนผู้น้อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทูนมันจังแม่ละธรรมดาดอกพอลูกเต่าลืมคุณพ่อลืมคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุหน้ากะต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ตายรองน้อแม่คนดีไปใส่กะเบิดตั้งแต่หมู่อย่าเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนและอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยงน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดรู้ผู้นั้น ได้ เธอทุนไว้จังแม่ลาดี คุณครูอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั่นหูจักนี่ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่เป็นศิษย์ลืมครูศิษย์เถิดทุนบูชาไว้ บ่คือคนบางคนเนื้อเพิ่นลือสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้ง เที่ยง ลำจนมีสื่อเสียงจากไปสอนไว้แต่เข้าบัดความเว้าเพิ่นยุนดาวส่วนตัวผมว่าพี่นั้นน้อยดาวเหนือบ่เคยคิดก้าวดาวดูถวยเสียหายสาธุเรือพ่อคู่สังวันน้อยดาวเหนือพ่อคู่จารุน้อยดาวเหนือให้แนมน้ำสองทางน้องเห็นแจ้งให้ เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแก่ สว่าง ให้ ผู้บานำทางเป็นแสงไฟเด้อสว่างแจ้งเด้อ ให้ลำลอ แม่นบนนี้ให้ลำลอ แม่ละมวนลายดื้อคนฟัง โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยโอ้ยซ่อนมวนมวนหมอแคนเอ้ย อ่ะไต่เตือนใส่แค้นจักหน่อยซะก่อน ตางอีแม่ผู้นางอยู่ในเตียนมามาได้พัดลมมือถือผู้ละโตแต่ละแม่ เอามาให้มารับแม่เปียงพัดลมมือถือ อ่ะดึกเขาซะก่อนหมอแค้นสมรัก กินเขายิ้มเยี่ยมห้อยหยอกแห้งไปมันหยอกปองเตา คือเอาคือฝนสีตกแต่ละแม่บัดนี้ ที่บ่ตกห้ามข้อหมอลำสติบัดฝนกระไดอย่าเป่าตกเด้อพญาแถนกระได เอาหันนี่ละตาหมอแกนเอ้ยหมอแกนเอ้ยล่ะครับผมสามนี่ล่ะครับผมสามนี่ก็เอาละน้องลุงเบาสามนี่เอาละน้องลุงจงก่อนหลังผู้ฟังมันยืนล่ะข้าเดินไปนะข้าเดินไปนะก่อนมาต่อเดินไปนะก่อนมาต่อ เปลี่ยนสร้างตัวขันหมอแค้นเอาเงิน ว่าพูดหลายๆครับครับผมฟังไหนป๋า โอ้ยขอบคุณครับหักสาวเถาเนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆ มาเล่นทานตะวัน พอดีกำลังดนตรีแก้มเราพอดีละ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> ฮอดใส่แล้วล่ะแม่ก่อนล่ำ โอ้ยมันเบรกเอาเงินมันก็เลยหลงซ้ำเนาะ อะไรก็ว่า แตกเงินตีโอ้ว่าแม่นเสียวไม่หมอลำว่าแม่นแตกเงินโอ้ใบเอาใบยี่ให้เอาเหรียญเสียพอ ใบยี่เดี๋ยวครับผมครับ ครับผมร้อยละ ร้อยละแปดสิบเด้อ แม่นแตกให้เบาเหรียญพอเบาเอหลีเตี๋ยว เอาจัดการไหนได้หมอลำพอนี่ด่า ร้อยละแปดสิบ เอาฮานี่เพราะว่าแล้วย้อนระยะเดินจอที่ดันดอนดงนาบานาโมบานสันละกบักตันลันเดินเขานำโมเมาเอายานเดืองผ้าหูสาจานอันนำโมเรือนเก่าเลียวบ่เทวดันดงดันในนี้ท่านกลางนั้นสมแตกกาสมุทรตั้งซื้อให้ไหลซุ้มดงดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจินเลจินวันปีนจานันเดินนันเดินนันเดินนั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 นนาจังว่าหนังสือจีนมันกำมุนไหลไปใหญ่พงจงฟังเล่าพโยมจังระดับอ่านคงสารดวงจ่าขู่ใจยานไปอาจารย์ลงตังบักม่วงตีแม่นี่โอ้ยขอบคุณครับ บักม่วงจะได้มาหน่วยคือบักตูมแต่เราแม่ แม่นพันนี่ เอาพันแอปเปิลตี เอาฮันนี่ดวงจากคู่ใจยานไฟอาจารย์ลงตังหนังสือจมวังวังลงวังวังวังป้านนุ่นสวบซ้ำตีเรเกินกลางผู้ออกจากหันแมนสารเคินฟังขนมาจังได้เป็นน้ำมูโตลมเก่ามูโตลมเก่าคู่สโลสันเท่าคนมาเก่าเนี่ยข้าวนั้นเลี้ยวนั้นฟ้าซองจะละยาลันดงนั้นเมืองอันนั้นซึ่งเมืองวิ่งสันลีเจ้าเสียทีทำบุญทรงไพศาลสั่งตึงมองไปกะทะเลปางวางวางนั่นน่ะ นั่นเด้อไปยอพอว่าก็ไปพอมูนามูว่าเอโกพันโทโยกยางอยู่ละพอหมูพันทางอุกลุงวังนอละเป็นลงเวิงว่าทะเลเป็นเวิงหัวใจเป็นเวิงว่าลงวางตัดปังคุณสันลุยสนมูข้างเยงสารจักตะลีสู่ว่าทะลังบ่ยานลมผ่านมาตัดคุณสันลุเรือแม่นเรือละว่าได้รุ่มไปพอปะทางสมก่อแยวก่อกงก่อกวนนานานั่นเด้อนะโมโมโลใจสู่โมลมกะบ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 มญาติยาบริเลียนเลียนไหลไว้ไว้เตียงยังยังเดินยาไว้แก่และประทำทางเลียงเลียงละพยังกำกว่าละลุนสอนยังวอนสนทันละอยู่สอนลมสอนสอนสาบสาลาตีมาละครับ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 พวกลงกลางน้ำคุณสันโลเรือแม่นลือกะว่าโลตามปอดปงเล่นันเหลียวละพองฟาดพวกกระดังน้องสองดูเต็มเป็นบ่อลูกคู่ในมูนมูสามกายับเดินน้ำฉันกันมาทางเจ้ามีก่อนไม่ไม่เจ้าถ้านำโมโตว่าจานตะกะเอินก่อนก่อนแก่ว่าจะได้บัดนี้ได้บัดบัดนี้ได้โยกย่างเดินไกลเห็นละพระไม้ผ่านผัดปลาตาลิมบ้านสาลันเดือลานหน่อยถ้านำโมเจ้าตัวเห็นตะยอดเพราะว่าผู้ใดพ่อนางเอาสีหน้านวลแกนสวนไว้ก่อนตอนนั้น แล้ว ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือยกเรียกแห้งมันเสือซาพอได้เสียงมาเรื่องตึงตั้งขอใส่กันสักวันว่าหันเปรียบเทียบเสียงใส่แค้นแต่มันถือขี้เทียบขี้ใส่กันสักกันบันนี้เทียบใส่ดนตรีสักกันบันนี้พร้อมแล้วพระอาจารย์พร้อมพร้อมแล้วกันเสียงมาเรื่องตึงตั้งขอใส่กัน หน้าเวทีเตรียมตัวเมื่อนี้มาในรูปแบบแป้งเครื่องผู้เฒ่าเครื่องหนึ่งไม่รุ่นเครื่องหนึ่งนะเมื่อนี้หรือเอาทอทอกันเด้อ นี่แม่ผู้นางอยู่ในเต็นท์ขัดเปลี่ยนตะฟ้อนกับลูกขึ้นฟ้อนโลดเด้อออกกำลังกายน้ำโลกน้ำเต่า ไป หางเครื่องหน้าเวทีพร้อมหรือยัง สิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกันเทียหนึ่ง เท่าขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเทียเดียวเสียปีลำเศร้าปีลำจะเห็นผมไม่ยามมันเท่าขึ้นเล่าจังมาเดาว่าใส่กันซะเลย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ผลงานเพลงใดก็ขอกันขอมา เปรียบเสมือนฟังวิทยุ กับดีเจนุ่มหลุบรอเมื่อนี้ ลูกเต้าที่จัดผลงานเพลงใดใดกันมีผลงานเพลงใดอยู่ในแผ่นซีดีก็สิเปิดให้ อันเพลงไหนบ่มีก็สิเสยไปเลย เอา เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่ก็เป็นจังสารพุนพอสัตตาพันลันนาเด้อเป็นปิ่นก่อนละแม่ละแม่ปิ่นก่อนที่ต่อถึงตามเรื่องเรื่องเป็นขอบรอพังบานมอนเรื่องเป็นขอรอพังบานมอนไอ้สัตว์ในเรือเป็นพี่น้องพี่น้องกะบางแล้วมอนดีมักจังสันละผู้อาทางผมสมเด้อแม่ผู้ดีบ่ดีแม่นบ่ดีมาลำวันนี้ดีบ่ดีสัตตาฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อละพอเอาลันนอนอแม่นหันนี่แม่ละแม่นหันนี่สิดีแต่จำใดโมพื้นใดแม่นรักกันได้ละแม่นละแม่นกันใด สมกับมาโนดึกนึกเด้อแม่ถึงนักถึงเกละแม่ละแม่ถึงแก่บ่ได้แน่คุณป่าคนซื่อซื่อเด้อบ่ไปละแม่ไปตับบ่ได้มันต่ำสร้างคนซื่อซื่อเด้อบ่แม่นเสือละเด้อบ่แม่นสร้างทางยานบ่มี ตกกระเทือนได้ลำเตรียมทาว่าทันแม่นเสียนักหรือเบากระเสียในวันนี้หมอลำดีมาแล้วฟังดีให้กินทีบอนใดมันบ่ดีให้ตีเตียนลูกเต่าพ่อได้แก้ไขเด้อพี่น้องเด้อ มาเมื่อนี้เออมักแนวใดสั่งกันเกิดมาอยากฟังเนี่ยท่านก็สั่งได้เด้อแม่ผู้หนังอยู่ในเต็นท์ก็ได้ เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่ช่วยมาพ่อเด้อละแม่นปันนี่ฟังเสียงอย่าละพาละฟังเสียงคืนคืนคือละกองคืนคือละกองเสียงทองได้แกนตัวตะเลงตีแต่เล่นตันละพ้นเบิดบังกะมาดูมาเบิ่งคนลำคนเสือมาลำเข้าใจกันหมอแกนเอ้ยจันแล้วจันละจันแล้วจันละจันแล้วจันจันแล้วจันสาดนำทางแคน เอาโซ่แอวจังหน่อยนะหมอแคน ได้ยัง ฮะ
โอ้ยเฮ็ดคือจังคนได้กินข้าวกินน้ำแหน่
โอ้นี่ล่ะคนพอมีลูกมีเมียเดากันได้จำนี่ล่ะ
เออเดาลบเดาแรงมันก็เดาได้ซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาไปมั้ง ไอ้จอน ต่อตาอยู่ดิ หมอแกนเออจะจันแล้วจันละจะจันแล้วจะมาแกนนำสามลำอำเดือแม่บาดละเนาะลำละเนาะละผู้ใส่แขนหลังจนแขนจบเองที่บ่ซ้ำลำลิงตะลิงลิงลิงตีเด้อลุงเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อขอบคุณครับ
ขอเสียงพี่น้องอำเภอกระนวนแน่ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย มาหลาย
ขอเสียงคนที่ป๋าผัวมือแรงเนี่ย โอ้ยยังหลายคักกันเนี่ย
ไอ้แม่อยู่ในเตียนกับห้องน้ำเขาเลย
บ่แม่นโสดบ่แม่นตีแม่ ลำเดือละแม่ว่าสีโยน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 ไม่ยังจันเสแกนโสแสดงเดือละแม่นลายสนเปละมาแม่ปูจังไปทำเดือละแม่นแต่จีละแม่ละแม่นแต่เจ็บบ่เดิมเขาเรามาอากเปละมึงเดือแม่นได้ว่าโอ้ได้บ่บาไฟหนาพี่นั่นเดิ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 นพี่นั่นเดินสิมานางลาลานางลัดป่าพงดงอ้อยเพียงนาน้อยจอยลอยกลางทงผู้หยุดจูอย่างเศร้าหันเบาแค้นแสงแดดวันตะวันเอาไว้ลุงแรงไฟแกนหลอกเบิ่งมันหลันผ่าโตกระทาเรือแม่นกันจั่วละแม่ละแม่นกันจั่วบ่ได้กันเอาหนึ่งมาในเป่าเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุง เรียนจะได้มาแกนขักแกนแหน่แต่แฟนก็ได้ ส้มผู้ฟ้าเด้อละแม่นป่าไว้กันไปกวงละกะแม่นลงเดินนั่นนั่นลันนะคะลุนนวลนี่นะนั่นลันนะคะลุนนวลนี่นะโอ้ยตุ้ยมวนมวนหมอแขนเด้อ อายกแรกแห้งหมันครับ เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนมาท่านเป็นประโยชน์ไปได้ยกสองยกสามยังสิผ้ามวนผ้าเสือนเออเอาจักสาวเง่าๆเนาะแม่เนาะเออเกินผู้ละจักสองชั่วโมงสามชั่วโมง เมื่อนี้ผู้ฟังบ่หนีหมอลำกับบ่หนีคือกันกันบ่ตัว ครับผมเข้าใจแล้วครับผม เออเมี่ยมไปใส่เมี่ยมบริการหรอปะ ว่ามีปัญหาขอเพียงมากก็ได้ เออขันญาติเริ่มกับเขียนขึ้นมาพร้อมเขียนใส่จดหมายหน่อยขึ้นมานำ มีสู้พี่ก็จะป่ามีเมียละพี่ก็จะป่ามีพันเรือพี่ก็จะทิ้งตัวพี่รักเจ้าจริงๆแม่ยอดหญิงคนไทยหายิ่งใดจะเหมือนปานนารานังไทยพี่รักเจ้าจนสุดใจจะรู้ไหมแม่เนื้อทองจะรู้ไหมแม่คนงามไออยากถามนางลาถามนางลามีแฟนแล้วหรือไปมีแฟนแล้วหรือไปมีไปมีไปมีไปพระท่านมีตี ขั้นบ่มีเอาไปใส่ ขั้นบ่มีเอาบ่ยันเขาซ้อนเขาจะเอ้ยเขาซ้อนเขาซ้อนเนี่ยเด้อน้องแม่นล้านนา จันคู่ฟ้าจันคู่ฟ้ากันสุริยาคู่กับดวงจันทร์กลางคืนละคู่กับกลางวันกลางคืนละคู่กับกลางวันส่วนตัวของฉันละจะเป็นผู้ใครคนไข้ของพี่นี่เอ่ยเออจะผู้ใดดินไปเด้มันจังสีกองไปเด้มันจังสีกอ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 งกันเป็นเคยเจ้าอีแม่น้องนางลาสิว่าจังใดนั้นนั้นลันนะคะนวลนี่นะผู้นาเราจริงว่าผมเอ้ยผู้นาเราจริงว่าผมเอ้ย เอาอนุบายลงกันสิลงกันเตยลง มาได้สลับซับเปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนกันลงต่างเศร้าเมียไปน้ำมาต่อไปเมื่อนี่ เออพี่น้องเมื่อยก็มาบอกหมอลำกันว่าท่านเนี่ยเมื่อยกับสีเงาสีเจ้าให้พี่น้องได้ฟอดน้ำกัน สวดสวดให้หมอแค้นแน่ขอบคุณหลายๆครับ อ่ะ พักผ่อนย้อนเอาไว้อย่าวายซะก่อนแม่ เออว่าแม่นพอร่มเนี่ยเสียงหลาเนี่ยเท่าเนาะมันธรรมดาล่ะเอาบัดนี้ให้หมอลำพอดีราเสียงเล่ไล่บอกความมวลความซื่นนะครับให้พี่น้องต่อเนาะครับเนาะ